ทุกท่านครับ การเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร และสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ก็จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จะถึงนี้ครับ และด้วยที่สถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ยังคงเกิดขึ้นอยู่ในประเทศไทยนะครับ กรุงเทพมหานครจึงได้มีการจัดการเลือกตั้ง ภายใต้มาตรการควบคุมการแพร่ระบาดตามที่ภาครัฐกำหนด มีการเลือกใช้สถานที่เปิดและระบายอากาศได้ดี มีการติดตั้งเครื่องวัดอุณหภูมิ และเจลแอลกอฮอล์ตามจุดต่างๆ และมีการจัดเตรียมคูหาลงคะแนนให้เพียงพอกับประชาชนที่มาใช้สิทธิ์เพื่อลดความแออัดระหว่างรอลงคะแนนนะครับ อีกทั้งได้มีการกำหนดข้อปฏิบัติสำหรับประชาชนผู้มาใช้สิทธิ์เลือกตั้ง คือให้เตรียมอุปกรณ์ที่จำเป็นเช่นเจลแอลกอฮอล์หรือปากกาส่วนตัวสำหรับกาบัตรเลือกตั้งมาเอง ให้สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาเมื่อออกจากบ้านและขณะอยู่ในหน่วยเลือกตั้ง ต้องตรวจวัดอุณหภูมิและล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนเข้าหน่วยเลือกตั้ง ซึ่งหากตรวจพบว่ามีความเสี่ยงคือมีอุณหภูมิสูงกว่า สามสิบเจ็ดจุดห้า องศาเซลเซียส เป็นหวัด ไอ หรือจามผิดปกติ จะต้องใช้สิทธิ์ลงคะแนนในคูหาพิเศษ ที่คณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งได้จัดเตรียมไว้ เพื่อไม่ให้ปะปนกับคนทั่วไป และขณะที่อยู่ในหน่วยเลือกตั้ง ต้องมีการเว้นระยะห่างจากผู้อื่นอย่างน้อย หนึ่ง เมตร และทำการหย่อนบัตรเองภายใต้การกำกับดูแลของเจ้าหน้าที่ พร้อมล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ก่อนออกจากหน่วยเลือกตั้ง และนอกจากนี้ยังได้มีการจัดเตรียมคูหาพิเศษ เพื่อให้ผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ที่มีอาการไม่รุนแรง ได้รับการรักษาแบบ Home Isolation หรือผู้ที่ได้รับการดูแลรักษาจากโรงพยาบาลระยะสั้น แล้วกลับมาพักฟื้นที่บ้าน สามารถออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ด้วย โดยจะมีข้อปฏิบัติเพิ่มเติมคือ ให้หลีกเลี่ยงการใช้บริการรถขนส่งสาธารณะโดยไม่จำเป็น แนะนำให้เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัว หรือนั่งรถที่หน่วยงานท้องถิ่นมีการจัดเตรียมไว้เท่านั้น ปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัด ออกจากบ้านหรือสถานที่กักตัวเพื่อไปเลือกตั้งตามช่วงเวลาที่กำหนดไว้ และเมื่อเสร็จจากการเลือกตั้งก็ให้รีบกลับบ้าน หรือกลับสถานที่กักตัวทันที ไม่แวะทำกิจกรรมใดๆ ระหว่างทางโดยเด็ดขาด ซึ่งการเลือกตั้งในครั้งนี้นะครับก็มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าจะเป็นการเลือกผู้แทนของคนกรุงเทพมหานคร เข้าไปบริหารและตรวจสอบการทำงาน ให้ตอบสนองต่อปัญหาและความต้องการของประชาชน และพัฒนากรุงเทพมหานครได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดต่อไป ดังนั้นผู้ที่มีสิทธิ์ก็อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันนะครับ เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก